สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ขอต้อนรับสู่การปรุงกินกับอาเล็กกันอีกนะครับ วันนี้พาท่านมาทำแกงขาหมูกับใบชะมวง เดี๋ยวเราตุ๋นขาหมูเสร็จลวกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราทำการแกงกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เดี๋ยวไปเอาไอ้ใบชะมวงก่อน นี่ได้เลยครับใบชะมวง เดี๋ยวเราไปแกงกันเลย นี่นะครับขาหมูเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ มาครับนี่เราทำการลวกกันก่อนครับ วันนี้แกงส้มขาหมูใบชะมวง เดี๋ยวลวกเทน้ำทิ้งแล้วก็จัดการตุ๋นกันเลย ตุ๋นให้เปื่อยแล้วเดี๋ยวก็ทำการเอาเครื่องลง เครื่องแกงแล้วก็พวกกะปิอะไรต่างๆเครื่องปรุง นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปเอาน้ำนี้ออกก่อนนะครับ น้ำที่เราลวกเราต้มเนี่ย เราใส่ใหม่เข้าไป ทำการตุ๋นตุ๋นให้เปื่อย มามามาเดี๋ยวลวกหมูเทน้ำออกก่อน อืม ล้างออกหน่อยครับ นี่ครับคือเรากันข้าวนะครับ เห็นไหมดูแววขึ้นมาแล้ว ขาหมูนะครับนี่ขาหมูเอาจัดการตุ๋นกันเลย อืม เดี๋ยวจัดการต้มตุ๋นกันต่ออ่ะใส่น้ำเลยครับ ใส่ลงไปทั่วหมูนะครับ เดี๋ยวเราทำการเคี่ยวกัน นี่ โอเคได้แล้ว มา ต้มกันต่อครับ เดี๋ยวเราก็จัดการละลายเครื่อง นี่ครับน้ำเริ่มลดแล้ว เดี๋ยวพอน้ำลดเราก็ใส่เครื่องแกงอันนี้แกงส้มขาหมูใบชะมวง เดี๋ยวรอให้น้ำลดกว่านี้ครับ นี่ครับน้ำเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็จัดการละลายเครื่องกันเลยนะครับเปื่อยแล้ว นี่ขาหมูแล้วก็ตุ๋นรอบที่สองนี่ก็รอน้ำกำลังดีแล้วก็ จัดการปรุงรสกันเลย เติมเครื่องแกงส้มลงไปเลยครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบนะครับแต่เรากินเผ็ดหน่อยแกงใต้นะครับนี่แล้วก็ใส่กะปิ นะครับ พอประมาณ ช้อนหอยกาบก็กำลังดี คนวนละลายเข้ากันนะครับ นี่ครับพอเราละลายเสร็จเราก็ใส่ มะขามเปียกลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อความเข้มข้นของรสส้มปกติใบชะมวงก็หอมอยู่แล้ว ปรุงรสกันเลยครับปรุงรสด้วยเกลือนะครับเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลานะครับหยดลงไป เล็กน้อย ผงปรุงรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เด็ดใบชะมวงเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะเอาใส่แกง ใส่ใบชะมวงกันเลยครับเราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วก็บีบี้ ใบชะมวงลงไป สุกแล้วนะครับเนี่ย ใส่ใบชะมวงเราก็ปิดไฟได้แล้วนะครับ หอมออก กลิ่นใบชะมวงหอมนะครับ คือเข้มข้น เผ็ดหน่อย รสชาติแกงใต้เลยนะครับ แกงส้มขาหมูใบชะมวงนะครับเป็นเมนูพื้นบ้าน ที่หาทานได้ยากมากนะครับลองทำกินกันดู นะครับเผื่อว่า CookingEating with Alex เป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านได้นะครับ มาครับมาสุกเรียบร้อยแล้วแกงส้มขาหมูใบชะมวงวันนี้เดี๋ยวชิมกัน หอม มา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 ชิมกันก่อน นี่ หอมกลิ่นใบชะมวงหอมหอมมากๆ ชิมด้วยกันนะครับ อืม อืม อร่อยเลยนะอืม อืม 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 ทำกินกันดูนะครับอร่อยหอม นิ่มขาหมูเนี่ยนิ่มนิ่ม คือเราตุ๋นจนเปื่อย ก่อนจะใส่เครื่องแกงไป นี่ดู นี่นิ่มเลยเห็นไหม สวย หยุดไม่อยู่แล้ว ถูกอกถูกใจคลิปฝากกันด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิป ต่อต่อไปนะครับไม่พลาดการติดตาม ปรุงกินกับอาเล็กของพื้นบ้านเยอะแยะพวกนี้ กินด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อืม เดี๋ยวเราเจียวไข่ กินกับไข่เจียวเยี่ยมแบบนี้เลย อืม อ่าสุดยอด ก็ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับก็ปรุงกินกันแบบพื้นบ้าน อร่อยอร่อยหอมใบชะมวงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ